ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกกายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มาดาบิดาครูบาอาจารย์ญาสนิทนิสหายพร้อมทั้งเพื่อนประพุทธปรมาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอด่ได้มีเวรอย่ามีความอาฆพยาบาทและเบียดเบียน